ครับสวัสดีครับเจอโบเช่นเคยสบายสบายสไตล์โบ คลิปนี้จะมาสาธิต บังเกอร์ครับ บังเกอร์ที่ลาดชันสูงนะครับลายดีลายสวย การตีตียังไงครับท่านก็ใช้เหล็กของท่านเลย อ่าถ้าเป็นหกสิบท่านอย่าไปใช้ให้ใช้เป็นห้าสิบแปดหรือห้าสิบหกนะครับมันจะช่วยอ่าชดเชยหน้าเหล็กนะครับถ้าว่าใช้หกสิบมันจะรอดแต่การตีจะตีลักษณะเดียวกันนะครับหนึ่ง นะครับโปรสอนการตี ตำแหน่งลูกไว้กลางขานะครับมันก็ยืนตาม slope ขาซ้ายจะต้องงองอแน่นอนนะครับจับโช้คหน่อย ขาขวาก็ยันยืนค้ำไว้ สังเกตนะครับจับโช้คแล้วการตีนะครับ ตีถ้าขึ้นครกไปตีให้หาน้ำหนักให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การตีนะครับนะครับตีให้ หลังลูกแล้วขึ้นตาม slope นะครับอย่าไปเฉาะอย่าไปเฉาะอย่างนี้นะครับอย่าไปเฉาะอย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับมันต้องตีตามเนิน ตามเนินขึ้นไปเห็นไหมฮะตีขึ้นเนินขึ้นไปเห็นไหมฮะไม่โดนลูกอย่างเดียว ถ้าโดนลูกเราไม่ว่ากันนะครับโดนลูกก็ข้ามกรีนไปเลยหรือตกน้ำไปนะครับอ่าต้องโดนหลังลูกแล้ว follow ไปเลยครับลูกนี้ตีเสร็จลูกมันจะลอยครับลอยแล้วตกใกล้ธงได้เลยครับ น้ำหนักดีก็กิฟเลยเหมือนคนโดดร่มลงไปอย่างนี้เลยครับ ลักษณะการตีเล็งหลังลูกนะครับสองนิ้ว ตีส่งขึ้นไปเลยครับบางๆสะบัดขึ้นไปเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับสวยไม่ค่อยวิ่ง ไม่มีตัดต่อของจริงครับ นี่ดูอ่าตามเนิน slope ไปอ่าเห็นไหมครับยืนขาซ้าย ยืนสูงอยู่แล้วจะค้ำน้ำหนักมาขวา ดูตามลายเปิดหน้าไม้นะครับอย่าปิดถ้าปิดมันดูด ดูดปุ๊บไม่ไปรอดเปิดเลยครับแล้วตีขึ้นตาม slope น้ำหนักมาขวา สะบัดผ่านก้นลูกนะครับ ได้ไหมครับ กล้าตีครับแล้วก็ต้องกล้าตีตีปุ๊บลูกจะตกแล้วลอยสวยมากตกหยุดครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ดูดีครับ ดูเปิดหน้าไม้นะครับหน้าไม้ ยืน ตีขึ้นตาม slope นะครับ จบมุมการตีไปแล้วมันจะถ่ายน้ำหนักไม่ได้เพราะว่าขาซ้ายมันสูงมันจะไปถ่ายอย่างนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันก็จะตีแต่ช่วงบนแล้วสะบัดไปครับ ตามเนินเห็นไหมครับตามเนินอย่าไปฝังลงนะครับอย่าไปฝังถ้าฝังนี่ไม่ไปแน่นอน ตีขึ้นตามเนินเลยครับลูกจะจะลอยหรือจมนะครับตีขึ้นตามเนินนี้ได้เลยดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลดเบอร์ตีนะครับนักกอล์ฟสังเกตถ้าอย่าไปใช้หกสิบ ถ้าคนที่ใช้หกสิบใช้ห้าแปดห้าหก คนที่ใช้ห้าหกระเบิดเกิดไปใช้ห้าสิบสี่ห้าสิบสองอะไรแล้วแต่ของท่านอ่ะ แล้วเปิดหน้ามันจะขึ้นตาม slope หน้าเหล็กมันจะช่วย งัดลูกขึ้น ลูกจะลอยเข้าไปอย่าไปตีฝังอย่างเดียวหลักการให้อย่าตีฝัง ตีขึ้นตาม slope นะครับ นะครับนะครับลองติดตามดูไม่ยากอย่างที่คิดง่ายครับง่าย แม้แต่มือเก่ามือใหม่ลองไปทำ เหมือนโบงดู นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมีคลิปดีๆมากกว่านี้ครับ นะครับสวัสดีครับ